สวัสดีครับอยู่กับช่างมดเกษตรเลี้ยงตนนะครับ วันนี้ มาดูความคืบหน้าของ คุณลุง เจาะบาดาลนะครับเมื่อเช้าเกิดเครื่องอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ <laughs> เครื่องขัดข้องนิดนึงครับเมื่อเช้านี้ครับ ตอนที่ผมมารอบแรกนะครับวันนี้พามาดูอีกรอบ
ไอ้ลือบ่
อัด
ลือสิเล่นบ่
บาด ตาถามว่าได้ยินเสียงบ่ครับนี่อยู่ตรงนี้นี่ครับ โนตุมเตอมเลียแตรงมัน
อ๋อ
กันดิ พี่ปรึง
นี่ได้ฉันนี่
อ๋อเนอะครับไอ
เติมเลย ไอ้ เหล็กน้ำขาด
เหล็กนำ ไอตัวเหล็กเหลี่ยมนี่ครับนี่
เออเหล็กเรียม
ที่หมุนเป็นตัว แรงกดนะครับช่วยแรงกด ขาดเอาไปต่อ
โต เป็นมาโทษจักกี่โมง
<laughs>
อะไรอัดเลย
มันเด้งแบบ
ได้สั้น
ขาด
นี่มันเป็นแน่ ไปได้ ไปเป็น
เหลืออีก8เส้นก็16เมตร
40 เมตร
เตะอันที่เหลือนี่ครับ
อันที่เหลืออีก16 เมตร
อันเหลืออีก16เมตร แต่อาจเจาะไปได้แล้วก็24 เมตรนะครับ24 เมตร เดี๋ยวดู เราเจาะไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ำๆนี่แหละเต็ม
<laughs> มืดๆนะครับ ไอ้
เอาไฟเอาอะไรมาพร้อมแล้วแล้วมืดๆก็สูบสระนี้แหละ
นี่จะเอาเครื่องเจาะบาดาลสูบสระนะครับนี่ เอากับข้าวเย็นนะครับ หนึ่งอย่างใช้ประโยชน์สองอย่างเลยนะ
ประโยชน์สองอย่าง
ไปธรรมดาเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรหนึ่งอย่างเอาประโยชน์สองอย่างเลย ทีมงานอะไรนะครับตา
ทีมงาน ศุภชัยบาดาล
อ๋อ เบอร์โทรศัพท์ครับทิ้งไว้ได้เลยครับเบอร์โทรศัพท์
ครับ ครับ
เบอร์อะไรครับ
โทรศัพท์บอกเมื่อวานนี่ข้างหลังเสื้อ
เดี๋ยวผมถ่ายเอาลงนะครับ
สั่งเครื่องใหม่แล้วสั่งเครื่องลมเจาะลมซื้อรถมารอแล้วนี่
อ้าว
ซื้อรถ
อ๋อ
สั่งเครื่อง6 เดือนแล้วยังไม่ได้
โอ้เครื่องยังไม่มา เครื่องลมนะครับ
ต้องเจาะ อันนี้รอก่อน
ก็ใช้แบบโบราณไปก่อนระหว่างรอเครื่องลมมานะครับนี่
เจาะนี่ก่อน เขาว่าได้ ตอนเดือนก่อนเขาว่าครึ่งเดือนนี่สิ้นเดือนแล้วนี่จะครึ่งเดือนนี้อีกยังไม่ได้อีก6 เดือน 7 เดือนแล้วนี่
<laughs>
ยังไม่ได้เลย เครื่องใหญ่หนัก 2-3 ตันละมั้ง
โอ้ อันนี้ก็ย่นระยะเวลาการ ขุดเจาะไป หลายเท่าตัวนะครับแต่
หลายเท่าตัว
ก็อย่างที่ว่าเมื่อวานนี้นะครับ เรื่องเชื้อเพลิงน้ำมันนะครับ ก็ เครื่องใหญ่ก็กินตาม
เครื่องใหญ่กินตามกำลังเครื่อง
กำลัง ครับผม อันนี้เจาะเสร็จทำยังไงอีกครับนี่ที่นี้
ล้างเดี๋ยวล้างมีบ่อใส่น้ำล้างแต่นี่ต้องใช้ถ้าเครื่องลมนี่ไม่ต้องใช้ล้างใช้ลมดันน้ำขึ้นเลย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ต้อง ล้างก็ล้างประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ
อ๋อ
ต้องเสร็จ
อันนี้จะเอาให้เสร็จเลยไหมครับนี่ อ๋อ
ถ้าเครื่องไม่เป็นไรก็เสร็จ
<laughs> นี่ครับไอ้ตรงนี้แหละตรงที่ แกเช็ดนี่แหละครับนี่ แกเอาไปต่อมานะครับมันหัก เครื่อง เจาะนะครับ เหล็กนี่เหลี่ยมๆนี่แหละครับไม่ใช่เหล็กกลมนี่นะครับนี่เหล็กเหลี่ยมๆอยู่ด้านในครับมันหัก อันนี้ ตารับประกันไหมครับนี่อย่างนี้ ถ้าสมมติเจาะไม่เจอน้ำอย่างนี้นี่จะเอาให้จนได้ไหมครับเนี่ย
ย้ายที่ถ้ามันไม่เจอก็ย้ายที่
ย้ายที่เอาแต่สมมติอย่างผมเจาะเนาะอย่างผมเจาะอันนี้ไม่เห็นปุ๊บ
ย้ายที่ใหม่
ย้าย ไปเจาะแล้วก็ ถ้าเจาะไม่เห็นอีกแล้วครับทำไงทีนี้หรือจะเอาจน
โอ้ถอยก่อน
เจอก่อนตั้งหลัก
ถอยก่อนหาทุนก่อนแล้วค่อยกลับมาอีก
อ๋อครับ
แต่ ถ้าเจาะที่เดียวเจอนี่ก็โชคดีไป
ครับ
ถ้าเจาะที่เดียวไม่เจอก็ย้ายที่
อ๋อ
ถ้าย้ายที่มาเจอก็ถอย
ไปตั้งหลัก
ย้ายเครื่อง
ต่อไปก็จะเป็นการ อาจจะถอดต่อ เหล็กเจาะนะครับนี่ การเหล็กเจาะ เดี๋ยวก็จะถอดต่อแล้วนะครับ อีกนิดนึง เดี๋ยวถอด ใส่ เหล็กเจาะ ควานนะครับนี่เหล็กเจาะควาน หลังจากที่ เจาะไปแล้วหนึ่งรอบอันนี้เป็นรอบที่สองเจาะควาน แล้วก็จะล้างบ่อนะครับเสร็จแล้วก็จะล้างบ่อ เดี๋ยว เราไม่ไปไหนครับอยู่นี่จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ <laughs> อยู่กับ ทีมงานศุภชัยบาดาลนะครับ จนกว่าจะเสร็จสิ้น ภารกิจ นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไอตอนล้างบ่อเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ สวัสดีครับ